Facebook ของแม่ชีเจิ้นครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะได้โพสต์ภาพนะว่าแม่ชีเนี่ยมีการซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดห้าศูนย์ อี ราคาแพงนะประมาณเจ็ดล้านอืม ซึ่งก็ให้เหตุผลนะครับว่าหลวงตาเนี่ยเดินทางไปกิจนิมนต์บ่อยณโอกาสนี้แม่ชีก็เล็งเห็นถึงว่าประโยชน์แล้วก็มีความประสงค์อยากจะน้อมถวายยานพาหนะที่ทรงคุณค่าและคู่ควรที่สุดให้กับท่านหลวงตา แม่ชีแล้วก็คณะศิษย์ทุกๆคนเนี่ยจึงร่วมกันซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดห้าศูนย์ อี ถวายให้กับหลวงตา เพื่อให้หลวงตาเนี่ยได้ใช้เป็นประโยชน์ในการเดินทางไปเผยแผ่ความดีงามในพระพุทธศาสนาสืบไปสาธุสาธุสาธุด้วยจ้า ซึ่ง Facebook ของพระสิ้นคิดหลวงตาสินทรัพย์ จรณธัมโมก็ได้โพสต์ข้อความว่าลูกศิษย์เนี่ยเป็นผู้เลือกให้อาจารย์ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เลือก ลูกศิษย์เลือกนะอืมท่านแม่ชีเจิ้นพร้อมคณะศิษย์เนี่ยก็รวบรวมน้อมปัจจัยนะถวายรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดห้าศูนย์ อี เพื่อใช้ในประโยชน์ในการเดินทางไปศาสนกิจของหลวงตา เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาสืบไป สาธุพร้อมกันจ้า